ผมขออนุญาตสอบถามเลยทำไมถึงหยิบSABUYมาทำบทวิเคราะห์
จริงๆฝั่งผมเองเนี่ยจริงๆผมพยายามจะหาหุ้นที่เป็นหุ้นเทคโนโลยีหรือเป็นหุ้นที่เป็น New Economy ของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีหุ้นประเภทนี้แล้วส่วนใหญ่มันก็ยังเป็นหุ้นที่ค่อนข้างเล็กอยู่นักลงทุนยังไม่ค่อยรู้จักผมก็เลยพยายามหาแต่ละตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้รู้ว่าเฮ้ยในไทยเนี่ยเราก็มีหุ้นที่มันเป็นนวัตกรรมเป็นหุ้นที่มีเทคโนโลยีแบบนี้ด้วยนะให้นักลงทุนท่านได้พิจารณาว่าไม่ใช่มีแค่หุ้นต่างชาติที่มีลักษณะแบบนี้ครับผมก็เลยได้มีโอกาสเข้าไปดูโมเดลของตัวSABUYที่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งแรกที่เข้าไปดูเนี่ยก็เอ๊ะธุรกิจมันเริ่มจาก ตู้เติมเงินธุรกิจเริ่มจากตู้ขายสินค้ามันจะเป็นเทคโนโลยีเป็น innovative ได้ยังไงแต่ว่าพอได้เข้าไป ดูบริษัทลึกๆแล้วเนี่ยจริงๆคิดว่า ไอ้สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธุรกิจของเขาเป็นแค่ส่วนจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังจะไปเนี่ยมันคือการสร้าง ecosystem ที่มันเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีแล้วต่อยอดไปเป็นฟินเทคในอนาคตได้ครับ
ครับผมเอาล่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นภาพที่มองคล้ายๆกันนะฮะว่าเฮ้ยประเทศไทยมีไหมเผอิญว่าเจอSABUYเฮ้ยมันมีอยู่แต่เป็นอย่างไรนะครับลองเล่าตัวของ structure SABUY ให้ฟังนิดนึงครับ ผมขออนุญาตสอบถามคุณณพลมีสไลด์ที่จะแชร์เองไหมครับหรือว่าให้ผมแชร์
ผม ไม่มีครับเชิญตามได้เลยครับ
โอเคผมแชร์ดีแล้วครับผมก็เอาจากคุณณพลมานั่นแหละเชิญฮะครับ structure ของSABUYเป็นยังไงครับเล่าให้นักลงทุนทำความเข้าใจเขาหน่อย
โอเคผมขอแบ่งอย่างนี้ครับแบ่งเป็นคือผมมองตัวธุรกิจของSABUYเนี่ยตอนนี้มันจะแบ่งเป็น4เสาหลัก
โครงสร้างเขา
ไอ้2เสาแรกเนี่ยมันคือธุรกิจที่ค้ำยันตัวบริษัทมาในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นบริษัทเริ่มต้นจากธุรกิจในส่วนของ Solution เสาแรกคือตัว Solution รวมไปถึงพวกตู้เติมเงินต่างๆแล้วก็มีพวกระบบบริหารจัดการ Food Court อันนี้คือเสาของ Solution ที่มันเกิดขึ้นในอดีตนะครับเสาที่2ที่มันค้ำได้เนี่ยก็คือตัวธุรกิจ Merchandise ก็คือในเรื่องของตู้ขายสินค้าที่เราจะเห็นแต่ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ตู้ขายน้ำแหละแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยปีนี้ปีที่แล้วที่เราเห็นเนี่ยมันเริ่มมีพวกแมสพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้วอันนั้นคือ2เสาหลักที่มันหนุนการเติบโตของธุรกิจของSABUYในอดีตนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมมองเนี่ยก็คือมันจะมีการ transform เกิดขึ้นใน2เสาใหม่ที่มันพอ2ฝั่งนั้นมันแข็งแรงแล้วเนี่ย2เสาใหม่กำลังจะเกิดขึ้นและกำลังจะสร้างรายได้สร้างกำไรให้กับบริษัทตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเสาแรกเลยก็คือในส่วนตัว e-payment อันนี้จะเริ่มก้าวเข้าจากก้าวออกจากไม่ได้ก้าวนะครับเป็นการเชื่อมและระหว่างออฟไลน์เดิมเนี่ยไปสู่ออนไลน์ก็คือตัว e-payment แล้วเสาที่4ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือตัว financial service อันนี้ก็จะเป็นภาพ overview คร่าวๆที่เป็น4เสาหลักที่มันจะเป็นตัวหนุนการเติบโตของตัวSABUYนะครับ
ครับโดยสรุปแล้วก็คือว่าเสาแรกก็คือขายของ retail นะฮะแล้วก็มีอะไรนะฮะอันที่สองก็เป็นตัวของ Solution
Solution ครับ
อันนี้3ขนส่งเราคุยกันไปยัง
ขนส่งเนี่ยอาจจะอยู่ในขาของตัว
ถือว่าเป็น
solution หรือตัว merchandise 2ขาแรกที่มันอยู่ในนั้น
กลับแล้วก็จะมีตัวของเสาของการเงิน ถูกไหมฮะ
ครับแล้วก็ e-payment ครับ
ครับผมซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นจุดในการที่ในฝั่งของคุณณพลมองภาพมันจะมีการเติบโตนะครับเราลองไล่เรียงกันเลยไหมฮะว่าในมุมมองของ คุณณพลเนี่ยมองอย่างไรมันจะเติบโตอย่างไรในแต่ละเสา ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขอไล่อย่างนี้ก่อนครับว่าไอสิ่งที่นักลงทุนเคยมองตัวสบายเนี่ยว่าแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นแค่บริษัทตู้เติมเงินตู้ขายสินค้าหรือเปล่าและที่ผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ขาเดียวของตัวธุรกิจของเขาเพราะอะไรผมมองว่า step การเติบโตของสบายเนี่ยเขาเริ่มจากการสร้างฐาน foundation หรือว่าสร้างรากฐานจากตัวฝั่งของตัวออฟไลน์ก่อนโดยการเจาะในส่วนของตัวลูกค้าที่อาจจะเข้าตัวออนไลน์ไม่ถึงลูกค้าต่างจังหวัดพวกสาวโรงงานพวกแรงงานต่างด้าวอะไรพวกนี้เขาเริ่มจากสร้างฐานตรงนั้นให้แข็งแกร่งให้เขามี user ระดับหนึ่งก่อนพอตรงนั้นแข็งแกร่งแล้วเนี่ยเขาเริ่มที่จะต่อยอดมาทำออนไลน์ก็คือตัว e-payment นะครับ พอทำออนไลน์ e-payment เสร็จปุ๊บ step ต่อไปของเขาเนี่ยมันก็คือการ open up ตัวแพลตฟอร์มเขาก็คือเปิดรับตัว partner ต่างๆเข้ามาใน ecosystem ตรงนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นปีนี้มันเป็นปีที่ ecosystem ของเขาเนี่ยมันขยายตัวได้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากแล้วก็ขยายตัวในอัตราเร่งด้วยเนื่องจากว่ามันมีฐานเดิมที่มันแข็งแรงอยู่แล้วทำให้พอมันถึงจุดจุดหนึ่งที่เป็น critical point เนี่ยมันทำให้การขยาย partner เข้ามาเนี่ย partner เจ้าหนึ่งเข้ามามันก็จะเป็นการดึงดูดทั้งลูกค้าเข้ามาดึงดูด user เข้ามาแล้วก็ดึงดูด user รายpartner รายใหม่เข้ามาด้วยทำให้ภาพของตัวปีนี้เราเห็นสบายจับมือกับ partner เต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Kerry TKS Chip Smile Quick Service อะไรต่างๆนานาที่เข้ามานะครับพอตรงนี้มันขยาย ecosystem ได้ระดับหนึ่งแล้ว สิ่งต่อไปก็คือการสร้างรายได้จากทุกๆ transaction และทุกๆ user ที่อยู่ใน ecosystem นี้ก็คือการไปสู่ตัวธุรกิจใหม่ก็คือตัว financial service การปล่อยกู้ การทำโบรกเกอร์ประกันออนไลน์ที่มีการจับมือกับ partner อันนี้เป็นผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนว่าที่มาที่ไปจุดเปลี่ยนแปลงจุด transform มันอยู่ตรงไหน นี่การเติบโตที่เมื่อกี้ คุณพูดถึงนะครับในแต่ละเสาเนี่ยมันจะเติบโตไปยังไงเสาแรกตัวธุรกิจที่เป็นตัว solution เนี่ยต้องบอกว่า มันจะโตจากตัว POS ที่ผ่านมา solution เนี่ยมันถูกผลักดันด้วยในส่วนของตัวตู้เติมเงินที่มันขยาย coverage ไปทั่วประเทศแต่พอมันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันการเติบโตของมันก็อาจจะชะลอตัวลงมันก็ได้ตัวใหม่เข้ามาก็คือในส่วนของตัว POS ก็คือ เครื่องที่เอาไปติดตั้งแล้วก็ใช้ในการทำ transaction ต่างๆเวลาเข้าไปซื้อของรวมถึงสามารถบริหารจัดการตัวภาพ inventory บริหารจัดการตัวยอดขายให้กับร้านค้าได้ด้วยก็เรียกได้ว่าช่วยทั้งฝั่ง front แล้วก็ฝั่ง back office ตัว POS เนี่ยเขาจะเริ่มเข้าไปติดตั้งในช่วงปลายปีนี้นะครับทีนี้มันจะเติบโตไปได้ยังไงในส่วนตัว POS ก็อย่าลืมว่าตัว SABUY เพิ่งเข้าไปลงทุนในตัว Ship Smile ไปลงทุนไปเป็น partner กับพวก ไปรษณีย์ ที่เป็นพวกอย่างพวก Quick Service ต่างๆนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะเอา product ตัวนี้เข้าไปนำเสนอแล้วเข้าไปติดตามร้านค้าได้ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น win-win strategy นะครับเพราะว่าฝั่งร้านค้าเองก็มีประสิทธิภาพในการดำเนินธุรกิจมากขึ้นฝั่งนี้ก็จะโตตามนี้ตู้เติมเงินเองก็ยังโตได้อยู่เราจะเห็นการไปจับมือกับตัว TKS ซึ่งก็มี connection ที่ดีกับตัวโรงงานต่างๆทำให้การขยายตู้เติมเงินขยายระบบ ศูนย์อาหารเนี่ยก็ขยายไปตาม โรงงานต่างๆได้ดีขึ้นนั่นก็เป็นการขยาย coverage ของขานี้ส่วนขาที่2ในส่วนของตัว merchandise เนี่ยเราก็เห็นตู้ขายสินค้ามันเริ่มมีพัฒนาการในการที่จะไปขายสินค้าอื่นๆตู้นึงแต่ก่อนอาจจะขาย unit นึงน้ำ10 บาท20 บาทแต่พอมันเป็นสินค้าที่แพงขึ้นมันหมายถึงว่า value ต่อตู้เนี่ยมันก็น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้รวมถึงการที่เขาไปลงทุนในตัว Ship Smile ตัวสาขา Ship Smile เนี่ยผมต้องบอกว่ามันเป็นการสามารถที่จะต่อยอดไปทำได้หลายธุรกิจมากมันเสริมได้ทั้ง4เสาเลย Ship Smile จะเสริมธุรกิจขายสินค้าอะไรได้ยังไงก็นึกภาพว่าเขาจะเปลี่ยน Ship Smile เนี่ยเข้าไปเป็นเหมือนตัวที่สร้างพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ด้วยว่า Ship Smile สามารถเข้าถึงตัวชุมชนได้อยู่แล้วนะครับพอเข้าไปถึงตรงนั้นได้แล้วเนี่ยมันยังมีพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นรายย่อยอีกเยอะที่เขาอยากจะขายออนไลน์แต่เขาทำไม่เป็น ก็ใช้ตรงเนี้ยเพื่อสร้าง เครือข่ายของพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เอาไปขึ้น Lazada ขึ้น Shopee แล้วสบายก็จะได้ตัวรายได้ตรงนั้นแชร์เข้ามาด้วยเหมือนมันคล้ายๆเหมือนโมเดล Com7 ที่เหมือนไปเปิดซิมกับตัวTrue Com7 ก็ได้แชร์อันนี้ถ้าเอาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ขึ้น Lazada Shopee คนที่ช่วยอย่างสบายก็ได้ตรงนั้นไปด้วยอันนี้ก็เป็น2ขานี้ ขาที่3ตัว e-payment นี่ มันจะเติบโตได้ตามจำนวน transaction เลยครับยิ่ง ecosystem มันใหญ่แค่ไหนเนี่ย transaction ที่อยู่ในนี้มันก็จะใหญ่มากขึ้นเท่านั้นจาก30ล้าน user ขึ้นไปเป็น50ล้าน user transaction จะขึ้นกี่เท่าอันนี้เราก็ต้องไปดูกันส่วนขาสุดท้ายเนี่ยผมว่าเป็นขาที่น่าสนใจเพราะมันเป็นขาที่ผมมองว่ามันจะ transform ธุรกิจของสบายจะแค่เป็นบริษัท tech เนี่ยมันจะกลายเป็นฟินเทคอย่างเต็มตัวเพราะว่ารายได้ในส่วนเนี้ยหรือกำไรในส่วนเนี้ยแต่ก่อนมันเริ่มจากศูนย์นะครับปีนี้ก็ยังแทบจะไม่มีปีหน้าเนี่ยเรามองว่าตัวที่เป็น financial service ตรงเนี้ยมันจะขึ้นไปทำกำไรในระดับ 20% ของกำไรโดยรวมของสบายจากทั้งธุรกิจของตัวประกันที่จับมือกับ Horden Maxi แล้วก็ธุรกิจการปล่อยกู้ด้วย
อืมครับผมก็คือตัวของ เดี๋ยวผมกำลังดูหน้าที่จะให้คุณผู้ชมดูภาพแล้วก็ผมจะดูไฮไลท์ตรงนี้พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับนี่ที่เขาไปจับมือกับ Horden Maxi คือหมายความว่าเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยณขณะนี้เนี่ย จำนวน user ของเขาหรือว่าโครงสร้าง Ecosystem ของเขาเนี่ยอันนี้ถือว่าสมบูรณ์แล้วหรือยังครับ
มัน สมบูรณ์จนมันสามารถสร้างธุรกิจจากรายได้ใหม่ได้แต่ผมคิดว่ามันก็จะมีโอกาสเติบโตอีกได้ขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ายิ่ง ecosystem ใหญ่เท่าไหร่มันจะดึงคนใหม่เข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะไม่มีขีดจำกัดหรอกครับ ecosystem เนี้ย
อ๋อครับผมทีนี้ ในฝั่งของถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ merchandise เนี่ยอันนี้ก็โตตามปกติเลยแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมมันก็จะมีโอกาสโตขึ้นเยอะ
ใช่ครับ
คือในคุณนพลทำโมเดลแบบไหนอย่างไรแต่ละธุรกิจมองการ growth เป็นแบบไหนอย่างไร
จริงๆ ผมว่าการ growth ปีหน้าที่เรามองเนี่ยเรามองจากธุรกิจ3กับ4เป็นหลัก เพราะว่า1กับ2เนี่ยอย่างที่ผมเรียนมันอาจจะไม่ได้เติบโตมากแต่มันก็ยังเป็นตัวเสาที่ค้ำตัวบริษัทได้ค่อนข้างดีแต่คิดภาพดูครับอย่างปีนี้เรามองกำไรกันที่180กว่าล้านปีหน้าเรามองไว้ที่มาสัก300ล้านสมมุตินะครับสมมุติถ้าปีหน้าเนี่ยปล่อยกู้สัก1,000 ล้าน net margin 10% นั่นหมายความว่ากำไรในปีหน้าจะบวกมาจากขาที่4เนี่ย100ล้าน นั่นคือจากอีก3ขาเนี่ยอีกแค่40ล้านมันก็ได้เท่ากับประมาณการที่ผมมองไว้แล้วถูกไหมฮะ
อืมครับผมยังไม่รวมไอ้ขาที่คุณณพลบอกว่ามันจะเติบโตแบบอย่างแรงนั่นก็คือตัวของ financial service พวกประกันอะไรอย่างเงี้ยที่
อันนี้คือแค่ปล่อยกู้อย่างเดียวครับแค่ปล่อยกู้อย่างเดียวถ้าทำได้1,000
จะเป็นตัวผลักดัน
ล้านกำไรบวกมา100ล้านอันนี้ก็จากที่ผมทำไว้มันก็เกิน
เกินแล้ว
80% แล้วฮะ
อ๋อครับผมทีนี้ผมถามด้วย Ecosystem ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่คนจะเข้ามาอีกก็มีพอสมควรใช่ไหมความดึงดูดมันก็จะมีความดึงดูดพอสมควรแล้วมันจะดันให้ตัวของ gross margin เพิ่มขึ้นได้หรือว่าอย่างไรครับในมุมมองของคุณณพล
คือต้องบอกว่าตัว ecosystem เนี่ยมันก็จะมี fixed cost มีการลงทุนระบบอะไรต่างๆระดับหนึ่งนะครับ เราลองนึกภาพว่าถ้า fixed cost มันอยู่เท่าเดิมแต่ว่ามีคนเข้ามามี transaction จำนวน transaction เข้ามามากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าพลังของ power of leverage เนี่ยมันก็ยิ่งสูงขึ้นนั้นมัน margin มันก็จะค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆมันอาจจะ drop นิดนึงในปีนี้ในส่วนของตัว gross margin net margin เพราะว่าเขามีการ take ตัว Ship Smile เข้ามาซึ่ง Ship Smile เนี่ยโดย nature แล้วเนี่ยมันก็มี margin ที่ต่ำกว่าตัว SABUY ที่เป็นตัวหลักอยู่แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคิดว่า ecosystem ของ SABUY ที่เป็นตัวหลักเนี่ยมันยิ่งเติบโตขึ้นเนี่ย margin ก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นตามครับ
ครับผมขอถามอย่างนี้คือวันนี้เนี่ยเท่าที่ดูในการจับมือกันเนี่ยผมก็เห็นการจับมือกันระหว่างคนก็จะเป็นคนไทยเป็นหลักละกันนะครับเนี่ยดูนะฮะอาจจะมีแพลตฟอร์มบ้างบางส่วนนะครับคุณผู้ชมครับแต่สิ่งสำคัญนั่นคือว่าท่านในอนาคตเขาสามารถที่จะไปจับมือกับต่างประเทศได้ไหมหรือว่ายังไงฮะในมุมมอง
ครับ คืออย่างที่ผมเรียนครับแพลตฟอร์มตอนนี้มันคือการ Open Up เลยครับคือมันเปิดรับได้หมด ก็คือพอมันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเปิดได้ทุกแพลตฟอร์มเลยมันจะกลายเป็น lifestyle platform ครับคือทำอะไรก็ตามเนี่ยคือถ้าฐาน user ตรงนี้มันแข็งแกร่งเมื่อไหร่เนี่ยไม่ว่าธุรกิจอะไรก็ตามนะครับที่อยากจะทำธุรกิจกับตัว user ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาได้หมด
กลับผมทำไมเขาถึงเข้ามาเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกันว่าทำไมเขาถึง ต้องเข้ามาจับมือกับตัวของ SABUY มันจะลดต้นทุนเหรอฮะหรือว่ามันจะทำให้ยอดขายของเขาเพิ่มขึ้นเลยเหรอครับหรือยังไงครับ
Ecosystem นี้ อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้มันมี30ล้าน50ล้าน user ถ้าสามารถที่จะเข้าถึงลูกค้า30ล้าน50ล้าน user ได้โดยเพียงแค่ plug in เข้าใน Ecosystem นี้ ไม่ทำเหรอครับ
อืม
ไม่ต้องไปโฆษณาไม่ต้องทำอะไรอยู่
ถูกไหมฮะ
ใน ecosystem นี้พอ
ถูกไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วยิ่ง ถ้าคุณเห็นคู่แข่งของคุณเข้ามาแล้วเฮ้ยแล้วคุณจะไม่เข้าหรอเขาไป enjoy ตรงนี้แหละเราไม่เข้าก็ยิ่งเป็นตัวเร่งคู่แข่งที่จะเข้าไปตรงนั้น
ต้องค่ะ
อืม เพราะฉะนั้น การที่เขาจะมีโอกาสรับพันธมิตรก็ได้อีกเยอะเลยสิ
ใช่ครับธุรกิจนี้จริงๆมันจุดยากที่สุดคือจุดตอนแรกเลยครับเพราะตอนแรกเนี่ยกำแพงมันหนามากคือเป็นบริษัทที่ไม่มีใครรู้จัก
โอ้
ecosystem เล็กๆจะดึงคนก็ยากแต่พอทุบกำแพงนั้นแตกแล้วเริ่มมี partner เข้ามาอันนั้นแหละมันจะไปด้วยอัตราเร่ง
อืม
โอ้ครับครับ
เรียกว่าจุดติดว่าอย่างนั้นค่ะ
ครับ
ถามนิดนึงค่ะว่าตลาดในไทยเนี่ยยังโตได้ขนาดไหนคะแล้วก็ความเป็นไปได้ในการที่จะโตในต่างประเทศน่ะสักเท่าไหร่อย่างไร
คือถ้าเราพูดถึงตลาดเนี่ยเราจะพูดยากนะครับเพราะว่า ecosystem นี้ มันเกือบจะรวมแทบทุก industry ที่คนใช้แล้วฮะ มันมีทั้งประกันมีทั้ง banking มีทั้งการปล่อยกู้การชำระเงิน counter service ต่างๆมันคงมองภาพตลาดตรงนั้นยากแต่ให้เราผมว่าให้เรามองอย่างนี้ครับมันเหมือนเป็น closed loop เป็น ecosystem ที่มัน เหมือนเป็นห้างห้างนึง ที่ห้างตรงนี้มันมีคนอยู่30ล้าน50ล้านคนแต่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราจะสร้างรายได้สร้างกำไรจากไอ้30ล้าน50ล้านคนที่มันอยู่ในห้างนี้ได้ยังไงมันก็คือการเข้าไปในทุกส่วนในไลฟ์สไตล์ของเขาอย่างที่ผมเรียนนะครับเหมือนที่เราโปรยคำไปนะครับว่าเดินตามรอย Ant Group ทำไม Ant Group เนี่ยจริงๆถ้าไปดูรายได้ต่อ user ของตัว Ant Group นะครับมันแค่ประมาณสักหัวละประมาณสัก120หยวนเองหัวละ600กว่าบาท ก็คือ
อืม
มันคนตัวเล็กๆก็จริงครับแต่ว่าถ้าไปจับตลาดแล้วไปเพิ่มอ่ะ Ant Group เองขายอะไรบ้างให้เรื่องการลงทุนเรื่องการประกันเรื่องการปล่อยกู้อะไรเขาอยู่ในนั้นหมดคือตัวคนเดียวคุณอยากทำธุรกรรมอะไรอ่ะก็มาในนี้ได้หมดก็เหมือนกันครับสบายคุณอยากทำธุรกรรมอะไรคุณก็มาอยู่ในนี้ได้หมดเพราะฉะนั้นการเติบโตของมันก็คือการเพิ่มจำนวนการใช้จ่ายต่อคนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืมก็เปรียบได้ว่าเป็น Ant Group เมืองไทยมีคู่แข่งไหม
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า Ecosystem นี้มันคือห้างปิด ก็คู่แข่งก็คือใครไปตั้ง Ecosystem ใหม่ๆ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่า Ecosystem นั้นมันแข็งแรงพอไหม มันก็อยู่ตรงนั้นไป มี service ยังไง partner เยอะไหม อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผมเอาละฮะเมื่อกี้เห็นภาพของตัวเลขตัว กำไรที่ฝั่งคุณณพลทำไว้ปีนี้เนี่ยจะโต 82% ปีหน้าเนี่ยโตอีกนะฮะคุณผู้ชมฮะถึงแม้ว่าโต 62% แต่มันกระโดดขึ้นไป301ล้านนะครับอีกปีนึงเนี่ยโตขึ้นไปเป็น444ล้านบาท โอ้ครับผมอันนี้คือ conservative แล้วใช่ไหม
คืออันนี้มันก็ base อย่างที่ผมเรียนว่าถ้าอย่างปีหน้าอย่างเงี้ยครับบริษัทมองว่าจะปล่อยกู้ได้สัก1,000 ล้านผมทำไว้แค่สัก500 ล้านจากตรงนั้นก็ discount ลงมาสักครึ่งนึงการขยายสาขาอะไรต่างๆเราก็ discount ลงมาสักหน่อยนึงตามภาวะนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเขาทำได้จริงๆดีกว่านั้นมันมีโอกาสที่จะมี upside ด้วยซ้ำไปจากตรงนี้
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่นักลงทุนหรือนักวิเคราะห์จับตามองของSABUYจากนี้ต่อไปถ้าเป็นข้อๆคืออะไรหนึ่งลูกค้าเขาหนึ่งพันธมิตรเพิ่มเติมสองแต่ละตัวสามารถที่จะขยายได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือยังไงครับอยากได้จุดที่จับหน่อย
ผมว่าดู2ตัวเป็นหลักครับตัวแรกก็คือตัว partner เลยเพราะ Ecosystem ธุรกิจนี้หัวใจของมันก็คือตัว Ecosystem ถ้า partner เห็นรายใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆมันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าจำนวน transaction ในอนาคตจำนวน user ในอนาคต data ที่บริษัทได้มาในอนาคตเนี่ยมันจะยิ่งปรับตัวเพิ่มขึ้นก็ติดตามข่าวตรงนี้ในเรื่องของตัว partner ที่เข้ามาส่วนที่2ก็คืออย่างที่ผมเรียนครับก็คือขาที่เป็น financial service ดูว่าถ้ามันทำมาแล้วเนี่ย ธุรกิจมันเป็นไปตามนั้นไหมมันจะมีเรื่องปัญหาคือการปล่อยกู้ธุรกิจปล่อยกู้เนี่ยเราก็จะเห็นบางตัวมี NPL ตามเก็บหนี้ไม่ได้อะไรต่างๆนานาอันนี้ก็ต้องตามดูครับว่า จากฐานข้อมูลที่เขามีในมือ Data ที่เขามีในมือบวกกับ AI ที่เขาไปใช้เนี่ยมันจะช่วยลดตรงนั้นได้ไหมซึ่งถ้ามัน proof ว่าเขาสามารถทำตรงนั้นได้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไปไกลกว่านี้
ครับผมเอาละครับเพราะฉะนั้นผมขอมุมคิดหน่อยเห็นเป้าที่เราให้ไว้16
อืม ค่ะ
บาทเลยนะ
ครับ
คิดจากอะไรยังไงครับ
โอเคตัว16บาทเนี่ยครับเราใช้ตัว PEG ที่1เท่านะครับก็คือปีหน้าเนี่ยโต 62% ก็ใช้คือโดยปกติหุ้นที่เป็นหุ้น growth หุ้นเทคโนโลยีส่วนใหญ่เนี่ยเรามันเทรดกันระดับประมาณสัก PEG 1ถึง 1.2 เท่าอยู่แล้วอันนี้เราก็ให้ไว้สัก1เท่าเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะสมเหตุสมผลคือผมขอเรียนแบบนี้ครับ เราจะเห็น mindset ของนักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยยังมองว่าไปดูตัว PE อย่างเดียวซึ่ง PE เนี่ยบางทีมองเนี่ยบางหุ้นเนี่ยเทรดไม่ได้เลยนะครับเพราะ PE สูง แต่ PE สูงเนี่ยเราอาจจะลืมดูปัจจัยหรือ factor นึงไปก็คือเขา PE สูงเพราะอะไร เพราะเขา growth สูงด้วยหรือเปล่าไม่งั้นหุ้นต่างประเทศที่เป็นหุ้นสตาร์ทอัพหุ้นที่ยังขาดทุนอยู่ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องลงทุนกันก็ไม่มีคนไปลงทุนเพราะว่า PE ยังหาไม่ได้เลยเป็น infinity ถูกไหมฮะงั้นผมเลยพิจารณาว่าถ้าดูหุ้น growth เนี่ยลองพิจารณาดูฝั่งที่เป็น PEG เพิ่มอีกสัก metric นึงเพื่อจะได้เอามาประกอบการตัดสินใจครับ
ก็คือว่าดู
อืม
PEG ก็คือต้องเทียบกับ growth ด้วยแหละนะฮะเอาสักเท่าไหร่เอาสักหนึ่งพอใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือว่า
ตอนนี้ผมให้ที่1ครับ16 บาท
ให้ล้ำไปได้บ้างให้ล้ำไปได้บ้างเพราะว่ามัน
ให้พรีเมียมได้ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจ
อันนี้อยู่ที่ใจเลยครับ
<laughs>
อ้าวนะครับก็เอา
เออ
PE มาหาร G นะฮะสมมติว่า PE 60 เท่านะฮะก็หารดู growth ว่าเท่าไหร่ growth 60 เท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ PEG 1นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็ดูประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูจำนวน
ครับ
user นะฮะแล้วถ้าเทียบกับต่างประเทศเป็นยังไงสำหรับตัวของ SABUY อ่ะ
คือมันเทียบยากครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหัวใจของธุรกิจนี้มันอยู่ที่ ecosystem ต่างประเทศในประเทศจีนที่เขาทำได้ขนาดนั้นเนี่ยเพราะจำนวนประชากรเขาเยอะเขามี user ที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ขยายตรงนั้นได้แต่ผมว่ามองแค่ตลาดในไทยแค่นี้ครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าอย่างของ Ant Group นะครับ revenue ต่อหัวของ user เนี่ยอยู่ที่แค่ประมาณสัก600 บาทตอนนี้ของ SABUY อยู่ที่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดอยู่ที่ 30-40 บาทเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าขอแค่ขึ้นไป100นึงเนี่ยคือ
อืม
SABUY โต3เท่านะครับแต่ยังเป็น1ใน6ของตัว Ant นะ คิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันสำคัญกว่า
คือมันโตหลากหลายอ่ะมันโตในทุกมิติอ่ะมันโตตั้งแต่จะ
ครับ
user เพิ่มหรือว่าการใช้จ่าย user ต่อหัวนะฮะหรือว่าการขยายธุรกิจเพิ่มเติมขึ้นมาโอ้โหมันนี่มันคือ ecosystem อ่ะเนาะวิธีการมองก็ต้องมองแบบนี้ต่างประเทศนี่เขามอง
ครับ
user กันอย่างเดียวเลยนะ
ถูกครับ
ว่าถ้า user เพิ่มเขาเอา user มาหารเลยแหละแล้วก็ดูสัดส่วนจาก user เลยหาร revenue เลยอะไรอย่างเงี้ยในไทยทำถึงขั้นนั้นได้ไหมฮะหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ผมว่ามันต้องค่อยๆ educate ไปครับของตัวตลาดเรามองกันแค่ตรงนี้ก่อนว่าuser มาระดับเนี้ยมันสร้างอะไรได้ขนาดไหนเดี๋ยวดูไอ้ธุรกิจที่4ที่ผมบอกเนี่ยเดี๋ยวเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ user เนี้ยมันสร้างได้ขนาดไหน
อืม
นะครับ
ค่ะ อ่ะ
ทีนี้อีกตัวหนึ่งน่าสนใจนั่นก็คือว่าตอนนี้เนี่ยสัดส่วนต่างชาติยังถือน้อย มันจะหอมหวนสำหรับต่างชาตินะหรือว่ายังไงตัวนี้
คือผมว่าด้วยรูปแบบโมเดลของธุรกิจนะครับมันเป็นโมเดลที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่ามันก็ต้องใช้ เรียกได้ว่าต้องใช้ การเข้าไปตกผลึกเข้าไปเจาะดูตัวโมเดลของเขาจริงซึ่งผมคิดว่าต่างชาติถ้าได้เจอผู้บริหารได้เข้ามาศึกษาธุรกิจจริงๆหรือว่าได้อาจจะได้อ่าน research บ้างเนี้ยผมคิดว่าก็น่าจะมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนตรงนี้ฮะ
อืม
ครับ
อืม เอ่อ ย้อนกลับไปคุณแสบเปิดหน้าที่มี Ant Group ก็มี บริษัท
ใช่ฮะ
IIG มีทั้งหลายเนี่ยค่ะ ตรงนี้ในไทยใช่ไหมคะ ในไทยเนี่ยก็จะมี BOL ที่ทำเหมือนกันใช่ไหมคะ BOL Ditto
คือพวกนั้นเป็นบริษัท
BOL
tech ครับคือมันไม่ได้มีบริษัทที่ทำเหมือนกันเป๊ะๆผมแค่ลองเอามาเทียบให้ดูว่าบริษัท
ค่ะ
tech ในไทยตอนนี้เขา trade กันยังไง
นะ
ถามแบบนี้
คุณต้องดู เชิญครับคุณจิมครับ
ถามมานะคะ จากทางบ้านว่าแล้ว F Smart นี่คือเป็นคู่แข่งของเขาหรือเปล่า แต่จิมขอถามเพิ่มนะคะว่า นอกจากเป็นคู่แข่งไหม จิมถามว่าคู่แข่งของเขาเป็นใครและสบายสามารถที่จะขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งได้หรือไม่ ค่ะ
F Smart แต่ก่อนเคยเป็นคู่แข่งในขาที่1ก็คือมันก็คือต้องแข่งกันในเรื่องของตัวตู้เติมเงินอยู่แล้วแต่ว่าพอธุรกิจของสบายมันไม่ได้ยึดติดอยู่แค่ตรงนั้นมันกลายเป็นการสร้าง
Lending
Ecosystem ตอนนี้ F Smart เป็น partner ของตัวสบายที่อยู่ใน Ecosystem นี้แล้วนะครับ ก็คือสามารถที่จะเติมสบาย Wallet ตู้ F Smart ได้สามารถที่จะเติมของ F Smart ที่สบายได้มันกลายเป็น partner ไปแล้วครับมันไม่ใช่คู่แข่งครับ
นะคะ แล้วสบายเนี่ย ใกล้จะเป็นเบอร์หนึ่งหรือยังคะ หรือว่าตอนนี้คือเบอร์หนึ่งแล้วหรืออย่างไร
ธุรกิจนี้มันจะไปเทียบว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งยากครับเพราะมันเป็นในเรื่องของตัว Ecosystem อย่างที่ผมเรียนว่าใครอยู่ Ecosystem ไหนอะไรยังไงแล้วสร้างรายได้จากมันมันเหมือนเป็นธุรกิจที่แข่งกับตัวเองว่าคุณมี user เท่านี้คุณจะสร้างรายได้ให้กับ user ตรงนี้ได้ขนาดไหนมันไม่ใช่ว่า user เท่านี้แล้วคุณจะต้องไปแข่งกับ Ecosystem อื่นมันไม่ใช่แบบนั้นครับ
ก็อยู่ที่ว่าการขยาย
ค่ะ
Ecosystem อ่ะเหมือน Facebook อ่ะใช่ไหมเหมือน Facebook เหมือนGoogle หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แข่งกันอะไรมากมายคือไม่ได้แข่งกันหาโฆษณาว่ากันง่ายๆนะฮะมันก็เป็น Ecosystem คนใช้เยอะมันก็เติบโตของมันไปนะครับวิธีการมองหุ้น tech มันก็ต้องมองแบบนี้นะครับเอาละฮะสุดท้ายแล้วนะครับผมสอบถามถ้าแบบนี้เนี่ยลูกค้าของบัวหลวงเราให้คำแนะนำแบบไหนยังไงครับ
ก็จริงๆเมื่อวานเรามีออกตัว research ไปนะครับให้คำแนะนำซื้อ target price 16 บาทเนี่ยเรามองว่าธุรกิจของสบายเป็นธุรกิจที่กำลัง transform ไปจาก tech ธรรมดาไปเป็น fintech แล้วก็ยังมี growth ที่ค่อนข้างสูงก็ตัวนี้เราก็ตามนั้นแหละครับ target ก็ 16 บาทที่มองไว้ขั้นต้น
กลับผมโอ้โหขอบพระคุณมากนะฮะเดี๋ยวหลังนี้ถ้าเกิดว่ามีกลุ่มธุรกิจใดๆนะครับที่เป็น เทคหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจจะรบกวนคุณณพลอีกนะฮะ
ยินดีครับยินดีครับ
อธิบายได้ทำความเข้าใจให้คุณผู้ชมเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ฮะคือมันดีใจอะที่ประเทศไทยมันพอมีอะไรที่ทำให้แบบว่าพวกเราชุ่มชื่นหัวใจได้บ้างว่ามันมีเทคนะครับอ้าววันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณณพลครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ